จ๋าค่ะ แม่รออยู่นี่ไง หนูก็เดินดิ ลงทะเลทรายอีกแล้ว ฮะ ลงทะเลทรายอีกแล้ว หนูจะไปไหนขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาก่อนเร็ว ขึ้นมาร้อนขา ขึ้นมาดีๆลูกขึ้นมา เอาลงลงเดินลงไปเลย หนูลงไปเลยไข่มุกลงไปเลยลูกไข่มุก ไม่เอาร้อน หนูไปนู่นลูกไปนี้เราเดินมา เดินไปนู่นลูกเดินไปนู่น เดินลงไปลงไป เดินลงไปเลย เออ ลงไปลงไปอีก เดินลงไป ไม่งั้นร้อน ไปอีกไปอีก ไปอีกลูก เออ ไปอีกไปอีกไปอีก เออ ฮะ แล้วแต่ไปไข่มุกกลับบ้านยังลูก กลับบ้านยัง กลับบ้านยัง มา กลับบ้านเร็ว กลับบ้านเถอะลูก ไปกลับบ้านเร็ว ไปเร็วสกายกลับแล้วนะ ไป เร็ว ไปเร็ว ไปขึ้นเร็ว เร็วไป เร็วพี่เอิญไปแล้วนะ พี่เอิญไปแล้วนะ เร็วป้ากลับบ้าน ไม่กลับหรอแม่กลับแล้วนะ ไปนอนก่อนเร็วลูกไป เดี๋ยวพาไปทะเลเร็ว ไข่มุกไปเร็ว